คุณผู้ชมครับจับตาดูตัวละครฟ้ารุ่งให้ดีนะครับกับ 3 ตอนสุดท้ายละครใต้หล้าช่องวัน 31 ถ้าเปี่ยมยศประกาศว่านี่คือสงคราม ฟ้ารุ่งก็เป็นกำลังสำคัญของไทยอย่างไปแล้วและดินขอเรียกเขาว่ามือปราบเถากุหลาบครับคืนนี้ดินเชื่อว่าหลายคนสะใจและถูกใจเพราะเถากุหลาบและครอบครัวท่านนิวัฒน์เงิบไปเลยนะครับหลังจากที่เตี่ยหยางก็ตอกและสู้ตาต่อตาฟันต่อฟันเปี่ยมยศไปพูดแบบข่มๆนิดนึงไปพูดเรื่องคุกก็ถูกเตี่ยหยางต่อกลับเข้าให้จนทำอะไรไม่ถูกงุนงงไปเลยเหมือนกันนะส่วนฟ้ารุ่งซึ่งเป็นตัวละครที่ชวนมาคุยคืนนี้นะครับฟ้ารุ่งเมื่อเผชิญหน้ากับเดือนใหม่ครั้งนี้ก็แตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะเขาดูสู้สุดใจสู้ด้วยสายตายิ้มเยอะนิดนึงดูชิลๆสบายๆก็มาดิจะพูดอะไรก็มาดิแถมยังเชือดนิ่มด้วยคำพูดด้วยนะว่าประมาณว่าแบบเขาก็อยากจะรวยเนอะอยากจะอยู่เฉยๆเหมือนกันเดือนใหม่นี่ ไปไม่ถูกเหมือนกันแถมตัวเองยังเดือดเดือดทั้งที่ตัวเองนะเป็นคนไปแบบเปิดศึกกับเขาก่อนนะครับคุณผู้ชม ฟ้ารุ่งนะครับตัวละครตัวนี้ถ่ายทอดโดยน้องเบญ เรวิญานันท์ ทาเกิดนักแสดงของช่องวัน 31 ที่มีผลงานมาโอมากมายหลายเรื่องครับเดี๋ยววันนี้พูดเฉพาะเรื่องที่ดินเคยดูและดูแบบจริงจังนะครับซึ่ง บทฟ้ารุ่งเนี่ยนะครับคุณผู้ชมดินเชื่อว่าก็น่าจะเข้าไปอยู่ในใจของคุณผู้ชมหลายคนฟ้ารุ่งที่ดินเรียกว่าเขาเนี่ยเป็นมือปราบเถากุหลาบเพราะอะไรก่อนหน้านี้เขาอยู่กับเถากุหลาบมาก่อนครับคุณผู้ชมเขาเหมือนรู้ไส้รู้พุงรู้ทุกอย่างเกือบทุกอย่างก็ได้ เขาเป็นคนคิดโครงการสำคัญขนาดเปี่ยมยศแห่งเถากุหลาบอะ ยังชมเลยยังซื้อไอเดียเขาเลยยังบอกชอบเลยแล้วตัวของฟ้ารุ่งนะครับก็เป็นคนอยู่เบื้องหลังโครงการให้กับหิรันได้แบบเชิดหน้าชูตาได้รับคำชมต่างๆมากมายที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมตัวของฟ้ารุ่งยังเป็นคนคิดหาทางออกให้กับใต้หล้าในวันที่โกดังเขาถูกไฟไหม้แล้วแบบ คิดไม่ออกว่าจะเอายังไงดีอะแต่ฟ้ารุ่งเป็นคนหาทางออกให้และดูจะได้ผลดีด้วยครับและมาล่าสุดเนี่ยฟ้ารุ่งยังเป็นคนวางระบบให้กับ GG อีกอะ นี่ไงผู้หญิงคนนี้เก่งแล้ววันนี้นะครับมาเป็นมือขวามาเป็นผู้ช่วยของเตี่ยหยางแล้วยังเป็นหุ้นแต่ไม่ใช่หุ้นใหญ่ที่ว่าจะเป็นโครงการสำคัญนะครับที่มีหุ้นส่วนอีก2คนก็คือโครงการ CMC นะครับคุณผู้ชม ฉะนั้นเขาเป็นคนที่รู้ว่าจะต้องสู้และรับมือกับเถากุหลาบยังไงครับคุณผู้ชมคือเถากุหลาบต้องคิดอะไรที่มันล้ำขึ้นไปอีกอะ ไม่งั้นแล้วดินเชื่อว่าฟ้ารุ่งรู้ทันบวกกับความสามารถของเตี่ยหยางเตี่ยผู้ซึ่งมีคุณธรรมมีอำนาจมีเงินตราบนความถูกต้องดินเชื่อว่านี่แหละ เขาคือส่วนสำคัญเขาคือมือปราบเถากุหลาบที่จะมีส่วนในการร่วมสู้สงครามครั้งนี้อย่างที่เปี่ยมยศประกาศนะครับคุณผู้ชมซึ่งฟ้ารุ่งนะเป็นตัวละครที่ดินชอบแล้วกระแสดีแล้วคนพูดถึงเยอะมากคุณผู้ชมอยากพูดถึงฟ้ารุ่งยังไงบ้างชอบอะไรในตัวฟ้ารุ่งครับมาแสดงความคิดเห็นคุยกันนะดินอินมากและดินเชื่อในสิ่งที่น้องเบนถ่ายทอดตัวละครตัวนี้ออกมาซึ่งถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ปี 64 ปีที่แล้วจำได้หรือเปล่า น้องเบนนะครับถ่ายทอดตัวละครลาวทองแม่ลาวทองลูกสาวท่านเจ้าเมืองจอมทองนะครับที่ยกให้กับขุนแผนหลังจากรบชนะครับคุณผู้ชม ลาวทองเนี่ยเป็นคนที่แบบ โคตรขี้หึงเลยแล้วก็เหมือนอยากจะครอบครองขุนแผนเอาไว้ กลับมาเปิดศึกกับวันทองเป็นคนที่แบบทำให้เกิดความแตกหักของวันทองแล้วก็ขุนแผนนะครับคุณผู้ชมที่สำคัญเลยมันก็ทำให้ชีวิตวันทองนี่เปลี่ยนไปเยอะคือร้ายแบบร้ายมากอะลาวทองอะร้ายจนนินก็อินแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย ทำเกินไปทำเกินไปคือร้ายยันแบบอายุมากอะ ไอตอนที่วันทอง ถูกประหารนะก็ดีนิดนึงแต่มันก็ยังมีความร้ายในตัวเขาอยู่นิดๆนะครับคุณผู้ชมซึ่งเฮ้ยมันชอบอะนั่นก็อินเมื่อมาเทียบกันกับฟ้ารุ่ง มันไม่มีความทับซ้อนกันเลยนะคือดิน ไม่ได้มองเห็นตัวแม่ลาวทองสักนิดเดียวในตัวฟ้ารุ่งคือมันขาดจากกันมันชัดเจนมากนั่นหมายถึงฝีมือทางการแสดงของน้องเบนที่ทำให้เราเชื่อทั้งสองตัวละครเลยนะให้เราแบบ เห็นตัวละครขาดจากกันน่ะคือถ้าเกิด เราดูฟ้ารุ่งแล้วมันมีภาพลาวทองเข้ามานิดๆหรืออะไรก็ตามนะหรือตัวละครอื่นๆที่เขาแสดงนะ แสดงว่ามันยังไม่ขาดแต่เนี้ยมันขาด ดินเชื่อครับพอเป็นลาวทองก็คือลาวทอง ฟ้ารุ่งก็คือฟ้ารุ่งพอมาเทียบกันเฮ้ยมันชัดเจนมากเลยอะเฮ้ยแต่ถ้าจะบอกว่าอ้าวลาวทองละครเรื่องนี้มันย้อนยุคพีเรียดนี่ว่างั้นเทียบเรื่องนี้ครับเรื่องสงครามนักปั้นภาค1ภาค2น้องเบนนะครับถ่ายทอดตัวละครเรนดาราสาวท่านหนึ่งนี่ก็ร้ายเหมือนกันนะแต่ว่าก็ร้ายคนละแบบร้ายคนละแบบกับลาวทองด้วยแถมพอเทียบ3ตัวละครนี้ ก็เห็นความแตกต่างชัดเจนนะครับทั้งเรนทั้งลาวทองและฟ้ารุ่งมันขาดกันหมดเลยอ่ะเอาอีกสักเรื่องที่ดินดูนะครับเรื่องพิศวาสก็เป็นเรื่องแรกที่ดินได้ติดตามผลงานของน้องเบนนะรับบทเป็นทิพย์แล้วก็ทิพย์อาภาคือมันมีอดีตกับปัจจุบันเนาะ นั่นก็สวยหวานเรียบร้อยมาเชียวก็แตกต่างกันนะเป็นแบบดีหน่อยครับคุณผู้ชมเป็นคนดีเนี่ยพอเทียบกัน4เรื่องเอา4เรื่องที่ดินดูแบบจริงจังเลยนะดินเห็นความแตกต่างของทุกตัวละครครับมันชัดเจนไม่ว่าน้องเบนจะถ่ายทอดตัวละครตัวไหนครับดินเชื่อในตัวละครตัวนั้นแล้วยิ่งพอมาเทียบกัน มันไม่มีความทับซ้อนเกิดขึ้นเลยคือแสดงขาด ส่วนตัวดินเห็นและดินเชื่อแบบนั้นนะคุณผู้ชมเห็นเหมือนดินหรือเปล่าหรือว่าเคยติดตามผลงานละครเรื่องไหนของน้องเบนครับ แล้วเห็นอะไรก็มาแสดงความคิดเห็นคุยกันหรือว่าอยากจะพูดถึงเรื่องล่าสุดกับบทฟ้ารุ่งก็ได้ซึ่งเป็นบทที่น่าติดตามมากๆครับคุณผู้ชมหลังจากนี้ไปแม้ว่าไปอยู่กับเตี่ยยางและอะไรอะไรเหมือนจะดีแต่เขายังคงต้องสู้เมื่อเปี่ยมยศประกาศสงครามครับดินเชื่อว่าความฉลาดความเก่งของเขาจะนำพาไปสู่การชนะศึกในครั้งนี้ได้และที่สำคัญก็น่าจับตามองอีกประเด็นหนึ่งคือ ความรักนะครับคุณผู้ชมรักกับหิรัญแม้ว่าวันนี้ถ้ามองดูเขาเหมือน move on ไปได้เนาะ มีเพียงหิรัญแหละที่ยังดู move on ไม่ได้ครับคุณผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างที่วิเคราะห์ไว้หรือเปล่านะว่าในท้ายที่สุดอะถ้ามันเป็นอย่างที่วิเคราะห์ว่าถามว่าเอามองแบบไม่ได้มองว่าละครจะต้องมีพระเอกนางเอกพระรองนางรองนะมองว่าเฮ้ยถึงความแบบเป็นไปได้ว่าวันหนึ่งถ้ามันจะมีโอกาสแบบหวนมาเจอแล้วคบกันได้ไหม แม้ว่าหิรัญจะทำผิดไว้มากเลยนะ มันก็มีอย่างที่วิเคราะห์ไว้ว่าอาจถ้าต่างคนต่างยังไม่มีใครแต่ครับแต่หิรัญก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและพิสูจน์ว่าฉันยังคงอยากจะมีฟ้ารุ่งอยู่ในชีวิตและฉันรู้สึกผิดแก้ไขปัจจุบันให้ดีที่สุดครับเพราะดินเชื่อว่าทุกคนต้องการโอกาสถ้าเขารู้ว่าเขาผิดและสำนึกผิดแบบจากใจจริงนะต้องรู้ก่อนนะว่าผิดนะและต้องไปรับโทษด้วยนะต้องยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น อดีตแก้ไขไม่ได้ครับแต่ปัจจุบันทำได้แต่ถ้ายังไม่แก้ปัจจุบันดินว่าก็ยากครับที่มันจะกลับมาแบบโคจรมาพบกันแล้วคบกันหรือว่า พัฒนาความสัมพันธ์ไปได้มากกว่านี้ครับฉะนั้นติดตามกับบทฟ้ารุ่งนะครับคุณผู้ชมดินขอเรียกว่าน้องเบนเนี่ยเป็นเพชรเม็ดงามของวงการบันเทิงเป็นนักแสดงฝีมือดีเป็น เพชรอีกเม็ดหนึ่งของช่องวัน 31 ที่ดีมากๆครับฉะนั้นติดตามไปด้วยกันครับอย่าลืมนะอย่าพูดถึงผลงานละครของน้องเบนเรื่องอะไรหรือว่าจะเป็นเรื่องล่าสุดกับใต้หล้านะครับในบทฟ้ารุ่งก็เต็มที่ใต้คลิปนะครับ ฟ้ารุ่งย้ำอีกทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมติดตามละครใต้หล้าไปด้วยกันนะครับ3ตอนสุดท้ายทางช่องวัน 31 ในทุกคืนวันพุธพฤหัสบดีเวลา 20:20 น.และคุณผู้ชมสามารถดูย้อนหลังทุกตอนได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน oneD นะครับคุณผู้ชมเรื่องอื่นๆด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องวันทองเรื่องอะไรกันเรื่องสงครามนักปั้นแล้วก็พิศวาสก็ทุกๆเรื่องนะครับไปย้อนดูได้ครับและถ้าเกิดชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครนะครับนี่เป็นช่วงของการวิเคราะห์เจาะลึกไม่ใช่สปอยนะคุณผู้ชมสามารถติดตามไปด้วยกันกับดินนะครับชวนดูละครไปด้วยกันสนับสนุนละครถ่ายด้วยกันก็ติดตามดินได้ที่ YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon ดินขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาทักทายเข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนดินก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องวิเคราะห์เหมือนดินก็ได้แต่ว่าดินชอบถ้าเรามาแบบแลกเปลี่ยนคุยกันเอ้ยเห็นต่างกันเฮ้ยแต่เราแบบดูละครไปด้วยกันแบบนี้ดินชอบมากๆเลย ติดตามด้วยกันนะครับวันนี้ดินไปแล้วคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ